สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้มา พ้อกันแล้วเนาะกับเกษตร ทต.ครับ มื้อนี้พามาย่างเบิ่งมันดินเหนียวครับพี่น้อง มันดินเหนียว 22 มื้อเนาะครับ อันนี้ปลูกวันที่ 14 มิถุนาครับ 2563 ครับ อันนี้ก็เดือนกรกฎาแล้วเนาะครับ มื้อนี้วันที่ 7 กรกฎาแล้ว อันนี้มัน <coughs> 22 มื้อครับ มัน 22 วันเนาะ ก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เพิ่งฉีดปุ๋ยเสร็จครับ แล้วก็ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันที่ประมาณใดเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ <coughs> มันต้นใดแตกง่าก่อนก็ที่ประมาณนี้แหละครับ ซุ้มที่แตกตาก่อนที่ผมมาฉีดไปรอบแรกครับ รอบสอง อันนี้ผมมาฉีดรอบ <coughs> ที่สามแล้วครับพี่น้อง ฉีดปุ๋ยรอบที่สามแล้วเนาะ เพราะว่าผมเริ่มฉีดตั้งแต่ ปลูกได้ 7 มื้อครับกำลังแตกตาน้อยๆนะผมฉีดเลยครับ เพราะว่าผมใส่หลักการว่า มัน 2 เดือนแรกนะครับสำคัญที่สุดครับ 2 เดือนแรกเนาะ เราต้องให้มัน ตั้งลำตั้งต้นดีๆก่อนครับ มัน 2 เดือนแรกครับ นี่ครับที่เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มัน 22 มื้อครับ อันใดแตกตาก้อนก็ที่ใหญ่กว่าหมู่แน่ครับ มันก็ที่ ใหญ่กว่าหมู่เนาะ ให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นที่เอาดินหนองมาถมใหม่นะครับ พี่น้อง ดินหนองเนาะมาถมใหม่ เนี่ยครับที่แตกก้อนเนาะที่ประมาณนี้แหละ ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ สูตรปุ๋ยก็ มีอันนั้นครับ มีกะปิครับปลายซ้อนหนึ่งแล้วก็ ผงชูรสครับผงชูรสน้อยหนึ่ง ผงชูรสน้อยหนึ่งเนาะ เอ็มร้อยสองฝา น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานแล้วก็ ปุ๋ยหมักปลาขวดเอ็มร้อยหนึ่งครับ แล้วก็ ไคโตซาน ขวดเอ็มร้อยหนึ่ง น้ำขี้หมู2 ลิตรครับสำหรับมัน1 ถึง 2 เดือนครับ มัน1 ถึง 2 เดือนผมใส่น้ำขี้หมู2 ลิตรนะครับ กะทิประมาณนี้ครับพี่น้องผมที่ไทยลงทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ครับ มันที่บ่ค่อยเห็นความแตกต่างครับ ถ้า มาลงทุกอาทิตย์เนาะพี่น้องต้องไป เอาคลิปแรก มาเบิ้งครับ คลิปแรกแล้วก็มาเปรียบเทียบกับคลิปนี้เลยครับ พี่น้องต้นมันที่ประมาณใดเนาะ จังใดกับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามชมคลิปครับ มันก็บ่มีอย่างไรหรอกครับ มาฉีดปุ๋ยซื้อเนาะ ขอบคุณครับพี่น้อง